ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเจี๊ยบจาก theclover Clinic นะคะ วันนี้หมอมาอยู่ที่ร้าน Organica Tea House นะคะ วันนี้มาที่งาน The Italian Face Lift นะคะ ก็คือเป็นงานเรื่องของเกี่ยวกับไหมอิตาลีนั่นเองค่ะ ก็ในงานนี้นะคะ ก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของไหมอิตาลี ซึ่งเป็นไหมที่พรีเมียมที่สุดต้องบอกเลยว่านำเข้ามาจากอิตาลีเป็นอิตาลี homemade ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ตัวนี้นี่ข้อดีของมันก็คือว่าเราร้อยแค่ข้างละเส้น แต่ว่ายกเยอะแล้วก็เจ็บน้อยยกนานอ๋อมันสามารถที่จะยกกระชับ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้ระยะเวลายาวนานถึงปีครึ่ง แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงเลยสำหรับไหมตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นไหมที่ผ่านอย.ของประเทศไทยตัวแรกเรื่องของการยกกระชับเลยนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลย material มันปลอดภัยมากค่ะมาจากประเทศอิตาลีโดยตรง สองก็คือเทคนิคการร้อยที่ปลอดภัยนะคะ ผ่านการร้อยมาแล้วทั่วโลกเลยนะคะ เป็นไหมที่น่าสนใจมากสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาทรีทเมนต์เพื่อการยกกระชับ อยากจะเจ็บน้อย แล้วก็อยากจะยกและเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ตัวนี้คือคำตอบเลยค่ะ
ชอบค่ะ ก็ร้อยไปวันแรกคือถึงบอกว่ามันเห็นผลเลย นี่ร้อยมาจะปีหนึ่งแล้วอะเราก็รู้สึกว่าคือคือวันแรกที่ทำอะมันก็เห็นก็ถึงบอกว่าหนึ่งก็ตึงเลยอะก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าอ๋อมันมันเห็นผลเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออตรงเนี้ยพอถ่ายรูปออกมามันมันดีขึ้น มันตื้นขึ้น ใช่ค่ะ หลังจากที่เราดึงไปตรงนี้แล้ว แล้วตรงนี้มันดีขึ้นไปอีก เราก็เลยรู้สึกว่าเออ happy